สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไป รู้จักกับเจ้าจระเข้ยักษ์นะครับ เจ้าไททั่นเป็นจระเข้พันธุ์ผสมระหว่างน้ำเค็มและน้ำจืด ซึ่งตัวใหญ่มากนะครับ เราจะพาขนย้ายเจ้าไททั่นกันนะครับ
เราก็จะจับเจ้าไททั่นนะครับ ไปจัดแสดงโชว์นะครับ ในงานประมงน้อมเกล้านะครับ เจ้าไททั่นนะครับ เป็นจระเข้ผสมน้ำจืดและน้ำเค็มนะครับ เป็นจระเข้ที่ตัวใหญ่ที่สุดในฟาร์มนะครับ ดู พละกำลังของเจ้าไททั่นนะครับ เราก็ต้องจับด้วยความระมัดระวังนะครับ เขาก็ยังเป็น สัตว์ ที่ดุร้ายอยู่นะครับ ถึงเขาจะ ถูกเลี้ยงมาตั้งแต่ยังเล็กๆนะครับ ต้องใช้คนหลายคนเลยครับในช่วยในการจับนะครับ ทุกคนก็ต้องผ่านการฝึกนะครับ พี่ๆในฟาร์มก็จะช่วยกันจับเจ้าไททั่นนะครับ ขั้นแรกก็จะมัดปากเขาก่อนนะครับ เพื่อ safe นะครับ ก็ต้องมัดให้แน่นนะครับ ไม่งั้นเขาจะแว้งกัดทำร้ายเราได้นะครับ ดูครับพฤติกรรมของจระเข้นะครับ ถ้าเขางับเหยื่อได้แล้วเขาหมุนนะครับ แขนขาขาดแน่นอนครับ เขาจะหมุนเพื่อบิดนะครับ เราก็ไปดูการขั้นตอนการจับจระเข้นะครับ เพื่อขนย้าย จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนะครับ
ลึกๆลึกๆเข้าไปลึกๆ เอาช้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 าพี่ช้า เออใจเย็นใจเย็น สวยสวย
ช้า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 พี่ช้า เออใจเย็นใจเย็น สวยสวย
เอาไป
หัวไปนู่นน่ะ หัวเข้าก่อนหัวเข้าก่อน
ไม่ได้บอกนะถอยเดี๋ยวไปกำกับให้ใจเย็นอย่าโวยวายนะ ไม่ต้องโวยวายไปเอง เดี๋ยวต่อยเนี่ยรถออกเลยนะพี่ต่อย พี่ต่อยเนี่ยรถออกเลยนะ
ครับครับครับ เก็บผมเก็บ เอ้ย ครับ เร็ว เร็ว อันนี้ม้วนเก็บเลย ครับแห้งมาเลย ขนาดกลางก็ตรงนั้นแล้วก็ม้วนม้วนได้เลยครับมัดม้วนได้เลย